กาฬสินธุ์จังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน จึงเป็นแหล่งทำกินของเกษตรกรมาช้านาน และเกษตรกรที่นี่ก็ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ดังนั้นสินค้าเกษตรก็เป็นผลิตผลและผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์ ซึ่งนอกจากจะลดการใช้สารเคมีแล้ว ยังส่งผลดีต่อผู้บริโภคอีกด้วย
ดินดีเพราะป่าปกป่ารกเพราะเสือยังดินเย็นเพราะหญ้าบังหญ้าจะยังเพราะดินดี อันนี้คือเป็นบริบทของเกษตรอินทรีย์ธรรมชาติ ธรรมชาติต้องดูแลธรรมชาติ การดูแลผลผลิตของเกษตรกรทำอินทรีย์ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีลงไป สุขภาพของคนก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดี ผลผลิตก็ดีทุกอย่างก็ดีไปหมดครับ แม้แต่รสชาติของพืชผักก็แตกต่างกันนะครับ ความขมจะไม่มีมีแต่หวานธรรมชาติแล้วก็กรอบ แช่ตู้เย็นนี่สิบห้าวันยังไม่เน่าเปื่อยนะ
นอกจากจะไม่ใช้สารเคมีแล้ว การใช้พลังงานเพื่อการผลิตก็ยังอยู่บนพื้นฐานของแนวคิดเพื่อความยั่งยืนด้วยเช่นกัน โดยชาวบ้านจะมีการประยุกต์ใช้แหล่งพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการส่งเสริมการใช้พลังงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ถ้าออกมาเยอะๆเราก็ขายไม่ทัน เราก็มาแปรรูป กระบวนการแปรรูปตัวนี้เราก็มีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถ้าเราไม่มีตู้อบเราตากแสงธรรมชาติ ถ้าฝนตกมาก็ไปแล้วครับ จบ อันนี้ถ้าฝนตกก็ไม่เสียหายนะครับ ก็อยู่ในตู้
จากการส่งเสริมเทคโนโลยีพลังงานทำให้ชุมชนในโครงการทั้งหมดสามารถลดค่าไฟฟ้าลงได้มากกว่าปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ลดการใช้ฟืน การใช้ถ่าน และก๊าซหุงต้มลงได้ คิดเป็นมูลค่ารวม สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อปี นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนอื่น สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ ถ้าหากองค์ความรู้ด้านพลังงาน ถูกนำไปประยุกต์ใช้กันอย่างแพร่หลาย จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนค่ะ